สนับสนุนโดย
Star Infinity Cosme Drink ครบ สาม คุณค่าผิวสวย
จากกรณีที่คณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ระบุว่าให้กกต.ห้าคนที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันสิ้นสุดสภาพลง หลังจากที่กฎหมายประกาศใช้ และให้มีการสรรหา กกต.ใหม่ โดยให้เป็นไปตามจำนวนและคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญ ขณะเดียวกัน นายมีชัย ฤชุพันธุ์ นายตวง อันทชัย และนายวิษณุ เครืองาม ได้ออกมาพูดว่าที่ให้มีการเซ็ตซีโร่หรือสรรหาใหม่ทั้งหมดนั้น เพราะไม่อยากเห็นปลาสองน้ำ ขณะเดียวกัน อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร กกต.คนหนึ่งที่เคยเป็นอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัย ได้ออกมาสวนกลับว่าไม่ได้เป็นปลาสองน้ำ แต่เป็นการออกกฎหมายสองมาตรฐานมากกว่า ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่าอะไรคือเหตุผลข้อเท็จจริง ของการเซ็ตซีโร่หรือการสรรหา กกต.ใหม่หมดทั้งห้าคน ข้ออ้างที่ว่ากลัวจะเป็นปลาสองน้ำนั้น ฟังได้หรือไม่ และหากจะมีหรือไม่มีการเซ็ตซีโร่จะเป็นอย่างไร เรา จะมาถอนพิษเรื่องนี้กัน
อาจารย์มันก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนิดนึงว่า ตัวรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังพิจารณาเรื่องพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเรื่องกกตเนี่ย กกตตอนนี้รัฐธรรมนูญใหม่จะต้องมีเจ็ดคน
เพิ่มจากห้าเป็นเจ็ด
เพิ่มจากห้าเป็นเจ็ดแปลว่าต้องสรรหาเพิ่มอีกสอง
โอเค
แล้วในห้าคนในคุณสมบัติของกกตใหม่เนี่ยมันก็จะเข้มข้นขึ้น
อืม
มันก็จะมีอีกสองคนซึ่งขาดคุณสมบัติ
สองคนในห้าเดิมจะขาดคุณสมบัติอืม
สองคนในห้าเดิม มันก็เหลือแค่สามคน
อืม
และอีกสามคนเดิมหรือห้าคนเดิมเนี่ยเราก็พอรู้กันอยู่ว่ามันก็มีปัญหาของระแหงกันมาทำงานไม่เป็นทีมกันอยู่พอสมควรเขาก็บอกว่าเมื่อมันต้องหาเพิ่มอีกสองแล้วก็อีกสองก็ต้องไปเหลือสามเนี่ยมากลายเป็นสี่บวกสาม มันก็จะกลายเป็นปลาสองน้ำปลาสองน้ำแปลว่าอะไรกัน ปลาน้ำกร่อยได้ไหม
คือ คือผมผม เห็นด้วยกับคุณตอนแรกเลยก่อนที่จะมาสรุปตอนท้ายว่าปลาสองน้ำ ถ้าพูดกันตรงๆ กกต.จะเพิ่มจำนวนก็ต้องสรรหาใหม่สอง
อืม
คนเก่าก็จะต้องหลุดไปอีกสองเพราะว่าคุณสมบัติมัน
อืม
มันไม่ไม่มันเปลี่ยนไปแล้ว
มันมัน
ครับ
อีกสามก็
มีปีต่อไป
อ่าอีกสามต่อไปมันก็ยังมันก็จะมีหลุดอีก
อ่าต้องหลุดเพราะอายุครบอะไร
อืม
ตกลงก็บอกเลยว่าแล้วคุณก็ขัดแย้งกันด้วยมันมีสามกับสองไอ้ไอ้ห้าคนเก่าเนี่ยมันมีสามกับสอง
อืม อืม
ไอ้สามนี้ก็พยายามเลื่อยบอกอ้าวเองเคยสัญญาไว้ว่าจะอยู่ระยะหนึ่งแล้วเองจะไปเองจะได้
จะเป็นประธานกกตแค่แป๊บหนึ่งแล้วก็จะเปลี่ยน
เออแล้วจะเอาไอ้สามเนี่ยอยากจะเอาคนหนึ่งในสามนี้ขึ้นเป็นประธานกกต.อย่ากันนั้นเลยกูเซ็ตซีโร่เปลี่ยนไปเลย ผมว่าพอจะรับฟังกันได้
คืออาจารย์จะบอกเหตุผลข้างต้นทุกอันนะฟังได้หมดเลยเว้นเหตุผลปลาสองน้ำเรื่องเดียว
เหตุผลปลาสองน้ำที่เขาอ้างเนี่ยมันฟังไม่ขึ้นผมฟังแล้วผมสะดุ้ง
คือเวลาคนที่จะร่างกฎหมายหรือทำกฎหมายเนี่ยอาจารย์ก็ทำมาเยอะ มันมีเหตุผลสนับสนุนทั้งนั้น เช่นจะให้เขาอยู่
ก็บอกได้
ก็บอกได้ เช่นไม่ให้อยู่ ก็มีเหตุผลที่จะเขียนได้
ถูกต้องผมลองนะถ้าจะให้เขาอยู่นะ
อ่า อ่า อ่า
หนึ่งมันจะไม่เป็นธรรมกับเขาที่เราออกกฎหมายใหม่แล้วเราไปไปลงโทษคน
กฎหมาย
อ่า
ที่มาถูกต้องตามหลักการตามการสรรหาตามกฎหมายเก่าทุกประการ
อ่า อ่า
อยู่ดีๆเราจะไป ออกกฎหมายเพื่อลบล้างให้เขาเป็นโทษเนี่ยและประการที่สอง
อ่า
คนพวกนี้ก็ไม่ใช่เด็กๆอุตส่าห์เสียสละ
อ่า เออ
การเป็นกกตจะต้องไม่ ไม่ทำงานในบริษัทจะต้องไม่ดำรงตำแหน่งอื่นจะต้องไม่มีหุ้นไม่มีอะไรต่ออะไรเขาอุตส่าห์เคลียร์ตัวเองหมดแล้ว
โอ้ย เหตุผลเยอะ
เออ
เห็นด้วยอ่ะถ้าต้องการให้ไป เขียนกฎหมายอาจารย์จะให้เหตุผล
ก็อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยอ่ะก็พอพูดได้แล้วเมื่อกี้ที่ที่ไล่มาก็บอกว่าเอาไป
อ่าอ่าอ่า อ่า
มันก็เขียน
ก็เพื่อเพื่อจะเป็นการเรียกว่าเซ็ตซีโร่เป็นเริ่มนับหนึ่งอะไรเงี้ย
อาจจะบอกว่าคุณสมบัติใหม่มันเปลี่ยนไปเงื่อนไขเดิมมันเข้ามาด้วยวิธี
ถ้าถ้าจะจะให้อยู่แบบ
อ่านได้ทั้งนี้อ่านได้ทั้งคู่
การต่างไปก็
พอเอาแบบต้องเอาแบบปณีประนอมก็เขียนแบบกลทใครมีคุณสมบัติครบถ้วนก็อยู่
อืม
ใครมีคุณสมบัติไม่ครบถ้วนก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้แบบสามแบบด้วยกัน มีเหตุผลในตัว แต่เรื่องนี้ ผมว่าเขาไม่ได้คำนึงถึง ข้อกฎหมายเท่าไหร่ ผมผมคิดของผมเองนะ เขาจะคำนึงหรือไม่ยังไงไม่รู้ แต่ในความรู้และเข้าใจรวมทั้งสอบถาม เหตุผลลึกๆเลย ถ้าคนทำงานดีมีคุณภาพเป็นเอกภาพทำงานตั้งแต่จัดการเลือกตั้งมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ สมัครสมานสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวแล้วทำงานมาแบบโอ้โห สุดเลอเลิศประเสริฐศรี ผมว่ากฎหมายจะสนับสนุนให้อยู่ เหมือนที่อาจารย์พูดเนี่ย
อืม
เขามีเหตุผลเลย
อืม
แล้วก็อยู่ได้ แต่ลึกอย่างที่ผมบอก เขาทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกกันทั้งรู้ทั้งข้างในและข้างนอก
เอาละ คราวนี้เหตุผลเนี่ยนะทำไปทำมาคนเนี่ย เลยจะเห็นใจกกต.ไม่ได้เห็นใจพวกที่มาอธิบายไม่ว่าจะเป็นคุณมีชัยมาอธิบายวิษณุอาจารย์ตวงเอามาเอาอธิบายเรื่องปลาสองน้ำเพราะอาจารย์ผมฟังแล้วเมื่อกี้กำลังจะพูดว่าผมจักกะจี้ ผมเนี่ยอยู่ในสภาแล้วก็ผ่านทำกฎหมายมาผมนึกภาพเลย เฮ้ยสวรุ่นวันชัยมันก็ปลาสองน้ำ
อ่า
ใช่เปล่า
ใช่อ่า
สองน้ำสองประเภทประเภทที่หนึ่ง
ใช่
มาจากการสรรหาอีกประเภทหนึ่งมาจากการเลือกตั้งเออมึงสองน้ำมาอยู่ด้วยกันได้ไง
ครับ การเลือกตั้ง แล้วบางทีหมดวาระก็เขย่งกันอีก
อ่าหมดวาระก็เอาชุดใหม่เข้ามามันก็ปลาสองน้ำเขย่งเวลากัน
อ่า อ่า
ยิ่งกว่านั้นคอรมอปลาสองน้ำไหม
เขาปรับครม.ตั้ง
ชุดไหน
ปรับครม.กี่ดี
กี่ที่อาจารย์ ทุกทุกชุดเลยอาจารย์ไม่มีชุดไหนไม่เคยปรับ
อ่ะปรับครม.มันก็มีคนใหม่เข้ามีคนเก่าอยู่มันก็ปลาสองน้ำใช่ไหมครับ
อ่า สส
สสปลาสองน้ำไหม
มีก็บางคนตายบางคนเจ็บบางคนป่วย
ศาลรัฐธรรมนูญนี่ปลาสองน้ำ
สองน้ำ
ชัดที่สุดผมเนี่ยเป็นคนเป็นสวในการที่ตรวจสอบคุณสมบัติ
เพราะฉะนั้น
แบ่งมาสองทางด้วยทางหนึ่งมาจากสรรหาอีกทางหนึ่งมาจากทางศาล ที่ไปส่งมาตกลงมันก็ปลาสองน้ำ
เพราะ เพราะนั้นเหตุผลเรื่องปลาสองน้ำเนี่ยรับฟังไม่ได้
ผลสรุปก็คือ
แล้วก็ถูกเข้าทางคุณสมชัยแน่นอน
อืม
แต่ ทำไมไม่พูดกันแบบตรงไปตรงมาว่าเรากำลังจะปฏิรูปการเลือกตั้ง
อืม
ต่อไปนี้การเลือกตั้งจะต้องเน้นเรื่องความสุจริตเที่ยงธรรมให้ได้ และ คนที่จะมาทำงานเรื่องนี้ได้จะต้องเป็นหนึ่งกัน ต้องมีเอกภาพต้องไม่ทะเลาะเบาะแว้ง คนที่ทะเลาะเบาะแว้งบริหารจัดการกันห้าคนคุณยังจัดการกันไม่ได้ แล้วคุณจะไปจัดการให้คนเข้ามาถึงห้าร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ
อ่ะ
มันจะเป็นไปได้ยังไง
งั้นผมสรุปอาจารย์สองคนที่พูดมาจะบอกว่าไอเหตุผลปลาสองน้ำเนี่ยมันเหตุผลข้างๆคูๆอยากจะเอายังไงก็เอาอย่างนั้นแล้วก็ให้เหตุผลที่แท้จริงไป
พูดตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมา
จบ
พอไม่ตรงนะผมจะบอกให้นะ ผมเนี่ยในฐานะที่คุ้นกับเรื่องนี้ ผมเคยอยู่ในสภาร่างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบว่าในวาระแรกให้อยู่หรือไม่ให้อยู่จบไม่มีปัญหา
เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเลย
เออแต่เที่ยวนี้พอกลทโยนให้แม่น้ำอีกสายหนึ่ง คนก็บอกเฮ้ยมึงก็มาสองสายนี่มึงก็มาจากต้นแม่น้ำเดียวกัน แบบนี้มันเป็นลูกเล่นหรือเปล่าเนี่ยมันทำให้คิดได้อันนี้ที่หนึ่ง อันที่สอง เอ๊ะทำแบบนี้ ต่อไปใครจะเป็นคนสรรหาและใครจะเป็นคน อนุมัติและแต่งตั้งเห็นชอบไม่เห็นชอบ ในก็ไปเปิดดูรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญก็บอกว่าถ้าอ้างปลาสองน้ำเราออกไปทั้งหมดและสรรหาใหม่เอาละกรรมการสรรหามาจากศาลส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งมาจากองค์กรอิสระ เสร็จแล้วต้องส่งส่งให้สว แต่เที่ยวนี้ยังไม่มีสวก็คือให้สนช แล้วถ้าเกิดคนในรัฐบาลปาคนในรัฐบาลไปตั้งพรรคการเมือง และสนช ก็เป็นแม่น้ำสายเดียวกันและจะไปตั้งพรรคการเมือง และสนชไปตั้งกกต เออแบบนี้มันจะให้ความเป็นธรรมกับการเลือกตั้งไหมมันเป็นช่องที่ทำให้คนเขาโจมตีได้และอาจารย์ก็ได้ยินคนที่โจมตีถัดมาคือว่าพอมีเรื่องอย่างนี้เดี๋ยวก็ยื้อไปยื้อมาการเลือกตั้งก็เลยเลื่อนออกไปเพราะพอไปบอกว่า เลือกตั้งกับสรรหากกตใหม่ก็จะมีคนบอกว่าเอ๊ะถูกต้องตามรัฐธรรมนูญไหมก็ต้องส่งรัฐธรรมนูญตั้งกรรมาธิการร่วมระหว่างสามฝ่ายทั้งกลททั้งสนช และกกต ยื้อไปยื้อมาเลยยังยังไม่ต้องเลือกตั้งเห็นไหมคนเลยไปคิดได้มากเลย
ก็อาจารย์มีชัยบอกทานนี่อาจารย์
อาจารย์อย่าไปเชื่ออาจารย์มีชัยมากนะผมบอกตรงๆจงเชื่อด้วยปัญญา อย่าเชื่อเพราะมีชัยพูด
เอาเอางั้นวันชัยมั่งครับ
อ่ะรถแมพยังอีกนานอาจารย์แต่วันนี้เวลาหมดแล้วครับ
อ่ะโอเคครับดังนั้นลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ